เจ๊ถุงเท้านี้ขายคู่เท่าไหร่ครับ
ก็ขายคู่ละสองข้างไง
ไม่ใช่ผมไม่ถึงถุงเท้านี้ขายยังไงครับ
ก็ขายเป็นคู่สิหรือว่าจะให้ขายเป็นข้างล่ะ
โอ้ยผมหมายถึงราคาเว้ยราคา
ก็ราคาปลีกไงแต่ถ้าจะเอาเยอะเดี๋ยวฉันจะให้ราคาส่งก็ได้นะ
โอ้ยกูหมายถึงเงินบาทเว้ยเงินบาทกูต้องจ่ายมึงเท่าไหร่
โหยเงินบาทนะฉันไม่เอาหรอกฉันกลัวเจ็บและถ้าเงินเยนฉันก็ไม่เอาเหมือนกันฉันกลัวหนาว
งั้นเอาเงินหยวนไหมล่ะเงินหยวนน่ะเวลาทำอะไรผิดมันก็จะได้หยวนหยวนกันได้อะฮะ มึงบ้าบอคอหอยทอดอะไรของมึงเนี่ยโอ้มึงไม่เข้าใจที่กูพูดเหรอกูถามว่าอันเนี้ยถุงเท้าเนี่ยขายยังไงราคาเท่าไหร่
โอ้ยกูไม่ขายเลยกูจะเป็นบ้าพวกมึงแล้วเนี่ย
โอ้กูนี่อยากรู้เหลือเกินร้านมึงเปิดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงวะฮะ
กูเพิ่งเปิดร้านวันนี้เป็นวันแรก
โอ้ เราขายได้บ้างไหมล่ะ
เมื่อกี้นะมีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาซื้อของแล้วเขาก็บอกว่าขอ QR code หน่อยจะบ้าเหรอถ้าฉันเอา QR code ให้อ่ะแล้วฉันจะขายต่อยังไงอ่ะจริงไหมคุณว่าจริงปะเฮ้ยแล้วเขาก็เดินหนีออกไปเลย
เป็นกูกูไปอ่ะมึงเชื่อป่ะโอ้อะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวช่างมันเถอะอ่ะกูเอาถุงเท้าคู่นึง
โอ้ยเดี๋ยวก็ทุบมาดิจะเอาไปฟรีๆได้ไงวะ
โอ้ย งั้นกูไม่ซื้อแล้วเว้ยอะไรของมึงเนี่ยพอใจมึงยัง ขายของอะไรของมึงวะไม่ถนัดก็อย่าเล่นดิ
ดีที่กูฉลาดอ่ะไม่งั้นกูขาดทุนแน่เลย
เอ้ย วันๆเจอพันกว่าเรื่องเจอแต่คนอย่างบอกฮู้ป่ะฮะนี่แค่กินยาตุ๋ย โอ้ตุ๋ยนะมันใช่ปุ๋ย
ที่รักเขาขอถามอะไรหน่อยสิ
อะไรอีกแล้ว อ๋อ โทษทีจ้ะที่รัก
ถ้าให้ที่รักใช้ชีวิตกับผู้หญิงทีเดียว3 คนอะที่รักโอเคหรือเปล่า
อะไรนะ
ถ้าให้ที่รักใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงทีเดียว3 คนอะที่รักโอเคไหม
ไม่อะไม่โอเคหรอก
โอ๊ยมึงตอบมาตรงเหอะอย่ามาตอแหล
<laughs> เขาก็ต้องโอเคอยู่แล้วสิที่รัก แต่พี่กลัวแค่ว่าที่รักจะไม่โอเคอ่ะ
เฮ้ยเขาโอเค
จริงดิ เฮ้ยที่รักกลายเป็นคนใจกว้างแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แต่ที่รักต้องสัญญากับเขา2 ข้อนะ
โอ้ยอย่าว่าแต่2 ข้อเลย200 ข้อพี่ก็ทำให้ได้
ข้อที่1ที่รักต้องเป็นคนซักผ้าทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านทั้งหมด
โอ้ เรื่องง่ายๆแค่นี้เองพี่ทำได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
2ที่รักต้องเป็นคนทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวแต่เพียงผู้เดียว
โอ้ยเอาจริงๆนะพี่เป็นลูกผู้ชายมันเป็นหน้าที่ของพี่อยู่แล้วนะไม่มีปัญหาหรอกน้องพัดไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่จัดการเอง
พี่นี่สุภาพบุรุษตัวจริงเลยอะ
<laughs> ว่าแต่ผู้หญิงสองคนที่พูดถึงอะเมื่อไหร่จะพามาเจอเหรอ
ใจเย็นๆก่อนสิที่รักไปจัดการตัวเองก่อนดีไหม หน้าดูโทรมโทรมเดี๋ยวคนอื่นมาเห็นอะเดี๋ยวจะตกใจเอา
โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปใช้แป้งพับบีพัดให้นะโอ้นั้นน่าจะได้เนียนใสขึ้นนะ สามารถเอาไปทาก้นได้ไหมนะ
รีบไปเถอะ
โอเคจ้ะ
อุ้ย
ที่รัก <laughs> เป็นไงบ้างเขาดูโอเคไหม
ดูดีสุดๆดีกว่า
แล้วถ้าไม่ดูล่ะ ที่รักนี่ก็ตลกเหมือนกันนะนี่ <laughs> แล้วไหนผู้หญิงสองคนที่บอกจะมายัง
เดี๋ยวเขาโทรตามก่อนนะ
ได้จ้ะ
ฮัลโหลแม่เหรอคะถึงไหนแล้วคะเนี่ยหนูคุยกับพี่เบนซ์แล้วนะพี่เบนซ์โอเคแม่รับยายมาด้วยเลยนะ
อ๋อแม่กับยายจะพาผู้หญิงสองคนนั้นมาใช่ไหม
เป็นแม่กับยายนี่แหละ
อะไรนะ
ผู้หญิงสองคนคือแม่กับยายไง